สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในช่อง TxZ กันอีกครั้งนะครับห่างหายไปนานนะครับเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เจาะลึกแบบละเอียดเลยนะครับเจ้าตัว Jabra นะครับว่ามันจะมาเปลี่ยน meta นี้ยังไงนะครับแล้วทำไมมันถึงเก่งเนาะมาดู skill กันก่อนดีกว่าครับ skill แรกเนาะก็ ten Finger Pistol นะครับ ดัชนีพิฆาตเนาะสิบครั้งต่อเนื่อง ก็จะเป็นการ warp เข้าไปนะครับระยะค่อนข้างไกลนะกระโดดไปแบบถึงกลาง map ได้เลยในบางด่านเนาะ ก็จะอันนี้จุดเด่นของมันคือมันจะใช้ defense ในการโจมตีนะครับ ก็คือถ้าโจมตีธรรมดาเนี่ย มันจะใช้ Attack ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอใช้ skill ทั้งหนึ่งทั้งสองนะมันจะมีเหมือนกันนะ ก็คือใช้ค่า defense แทนค่า Attack กันเนาะโอเค ก็ skill ไม่ได้ damage มันดูเหมือนไม่ได้แรงมากอะเนาะก็สิบครั้งห้าสิบหกต่อครั้งเนาะแต่ว่าพอ buff มาเต็มแล้วก็เอาเรื่องอยู่นะครับ cooldown ยี่สิบเก้าวิเนาะต่อไปนะครับผม ก็เป็นเท้าวายุแบบเป็นหมาป่าเนาะก็ระยะไกลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ defense โจมตีเหมือนกัน damage หกร้อยหกสิบ สี่ฮิตอันนี้มันมีความโกงนิดนึงครับ คือจริงไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่มันจะโดน เราก็จะคิดว่ามันโดนฮิตเดียวใช่ไหมบางตัวมันมีมีขึ้นอย่างเงี้ยเนาะเออยกเว้นหรือบางตัวแบบยืนถึกๆหน่อยอาจจะต้องโดนสองฮิตสามฮิตอะไรแล้วแต่ตัวเนาะหรือพวกมีเกราะอะไรนั้นว่าไปเนาะแต่อันเนี้ยเราที่ผมเห็นดู gameplay แล้วนะครับ ก็ใช้ตัวธรรมดาตัวอะไรก็ได้อะเดินมา ก็โดนสองฮิตอยู่อะครับ มันก็เลยเป็นต้นเหตุของความแรงอะเนาะจริงๆผมเห็นจริงมาโดนฮิตละหมื่นกว่าเองพอเต็มอะแต่ว่าแม่งชอบเข้าสองฮิตว่ะ ก็เลยแรงชิบหายเลยนะครับพูดตรงๆ แล้วความสี่ฮิตนี้เดี๋ยวว่ากันเนาะผมจะเดี๋ยวผมจะเทียบกับว่าเจอใครเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดู trait ตัวละครนะครับผม ก็ตีจะด้วย skill ตีธรรมดาหรือก็ได้บวก def จนเต็มห้าสิบเนาะก็อารมณ์คล้ายๆคิดรอนะครับ แล้วก็มีโล่ด้วยนะครับ ใช้ skill สองแล้วจะได้โล่เนาะก็โล่ สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี นะครับ โล่ก็กันกันหมดอะเนาะกัน status ผิดปกติกันอะไรด้วยเนาะต่อไปนะครับผม เมื่อยืนธงศัตรูเนาะก็ก็จะเอ่อกันกันหมดเลยอะครับ skill เดียวกับคล้ายๆกับเอ่อเอสเนกอะเนาะแต่เอสเนกมันยืนธงอะไรก็ได้เนาะอันนี้ต้องธงศัตรูเนาะไม่ชะงักไม่ knockback ไม่เอ่อไม่โดน status effect ที่ที่ศัตรูใช้มาเนาะก็คือไม่ติดสถานะเนาะที่ที่เป็น immobilize นะติดไฟติดแช่แข็งอะไรติดไฟติดไอ้น้ำแข็งกัดอะไรอยู่นะครับ ไม่เหมือนเอสเนเอสเนกันหมดเอสเนแม่งโกงกว่า แล้วก็เมื่อโจมตีด้วย skill หนึ่งนะครับ ก็จะลด cooldown skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบฮิตใช่ไหม ถ้าโดนจน โดนจนครบสิบฮิตแล้วก็จะลดไปครึ่งหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ศัตรูก็ dodge ไม่ได้นะครับ เมื่อโจมตีตัวในธงก็ แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนสายหมัดทั่วไปเนาะ แต่ว่าจะลด cooldown ของ skill หนึ่งด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เน้นสู้ในธงได้ก็จะย่น skill หนึ่งเร็วนะครับ แล้วก็ตีท่าที่ได้เปรียบก็จะ เอ่อ รีเลือดเนาะ ดูเหมือนไม่ไม่มีอะไรมากเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทียบกับ ผมจะเทียบเลยว่าใน meta เนี่ย เขาต้องเจออะไรบ้างแล้ว แล้วแต่ละตัวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ตัวแรกเลย ผมเรียงไงตัวเทพสุดเลยก็คือ เอสเนก เนาะ ตัวเนี้ยพูดตรงๆว่าออกมาแก้ เอสเนก โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าอะไร ท่าหนึ่งเนี่ย อ่าทั้งสองท่าก่อนเลย เราต้องรู้ mechanic เอสเนก ก่อน บางคนยังไม่รู้ครับ ผมเคยทำคลิปเทียบไปแล้วเนาะว่า ทำไมมันถึงอึดแปลกๆว่า เอสเนก ต่อให้ไม่มีโล่นะ ต่อให้ไม่มีไอ้โล่สามครั้งนั้นนะนะ เพราะว่าเวลาเราใช้ skill เนี่ย มันจะลบ Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้ว damage ค่อยเข้า อ่า มันจะไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย โดน damage มาแล้ว แล้วค่อยคนที่ใช้ใส่ skill ใส่ค่อยโดนลบ Attack เนาะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า ไม่ว่าอยู่จะเจาะ Defense หรือว่าเจาะ Damage Reduction เนี่ย แม่งก็โดนเบาหมด ลองไปดูแล้วกัน จะ ลองไปดูในคลิปที่ผมทำเป็นเป็นแชงกับซันจิอะเนาะ น่าจะคลิปล่าสุดมั้ง ไม่ได้ทำนานจัด ทีนี้พอเป็นตัวนี้เนี่ย มันใช้เหมือนใช้ตูดโจมตีอะใช้ Defense โจมตีถูกไหมทั้งสองท่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกูไม่สนเลยนะ Attack มันจะลบไปเท่าไหร่ก็ลบไปใช้ Defense ตี แล้ว Defense บวกมาห้าสิบไง เออ มันไม่โดน Reset Parameter ด้วยไง ก็เข้าเน้นๆนะครับ เรียกได้ว่า แล้วมันสิบฮิตนะฮะอันเนี้ย ก็คืออย่างน้อยต้องโดนแน่เจ็ดฮิต ไอ้ท่านี้อีก ตอนแรกผมอ่านไม่ดี ผมนึกว่า ฮิตเดียว แม่งสี่ฮิต ก็คือสามทีไฟดับ สี่ที่สี่โดนอีก ออกมาฆ่ากันโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าไม่มีนี่ก็โดนสองฮิตสามฮิตก็ร่วงเลยอะ เรียกได้ว่าหมดยุคเอสเน็กกันเลยทีเดียว เคตัวต่อไปโรเจอร์เนาะ โรเจอร์ก็จะแพ้ทาง เอ่อ จาบาเนาะ แพ้สีเนาะ แต่ว่าท่านี้ผมว่าอาจจะโดน ไม่แรงนะ คือผมบอกว่า damage มันประมาณหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าดึงธงโรเจอร์แม่งอึดชิบหายเลยถูกไหมอาจจะโดนไม่เยอะเนาะ แต่อาจจะโดนเต็มฮิตอยู่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแบบรวมแล้วมันจะเป็นหมื่นหรือเปล่า แต่ถ้าโดนแบบไม่ดึงธงเนาะ โดนประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยโรเจอร์มันจะรีเลือดไง เออ ถ้าเลือดสามหมื่นเนี่ยโดนหกพัน up ก็รีเลือดเก้าพันก็จะแทบไม่ลดเนาะ แต่ว่าท่านี้คิดว่าน่าจะลดอยู่เพราะว่า damage มันอย่างแรงก็จะประมาณ สองพัน กว่าอะไรเงี้ยก็น่าจะใช้ท่านี้สู้กับโรเจอร์ได้นะครับ อย่างอื่นที่ได้เปรียบโรเจอร์ก็จะมีตีแล้วได้เลือดเนาะเพราะโรเจอร์มันเป็นสีดำเนาะ แล้วก็ โล่ครับก็ได้เปรียบโรเจอร์เหมือนกันเพราะว่า มันเป็นสมมุติเรามีเกาะอยู่ใช่ไหมโรเจอร์ปาดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นลดเลือดเกาะอ่ะ เออเราก็ไม่โดนเนี่ยเออแล้วมันก็รีรี skill สองได้ค่อนข้างง่ายเนาะก็น่าจะได้เปรียบตรงนี้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าท่าเคาะของโรเจอร์อีกท่าหนึ่งอะเนาะ มันเป็นทะลุ damage reduction เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บ def เต็มเนี่ย น่าจะโดนเบาประมาณหนึ่ง เนาะหรืออาจจะแบบ ไม่รู้อะผมว่าเบาอะ เนาะ ใครเผื่อเผื่อใครงง mechanic ผมบอกซ้ำอย่างกันบอกแทบทุกคลิปเลย ก็คือ ถ้า damage reduction เนี่ยถ้า def เยอะตีไม่เข้านะครับ ส่วนถ้าที่ ไอ้ skill ที่แบบว่าเพิ่มเพิ่ม damage reduction นะเนาะ ก็จะบวก attack มาเยอะๆก็ตีไม่เข้านะครับ เออสมมติไอ้ reduce damage receive อะถ้าใครดูอะเนาะของแบบหนวดขาวเงี้ย ไอ้ตัวบวก attack มาเยอะๆก็จะตีไม่ค่อยลดนะครับถ้าถ้ามันคิดแล้วมันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีมันก็ลดหนึ่งเลยอะ อะไรประมาณนั้นเนาะ ตัวต่อไปนะครับลูฟี่นิกะเนาะลูฟี่นิกะเนี่ยก็ถ้ายังไม่เก็บ stack เนี่ยผมว่าโดนแรง เออ เพราะว่า เพราะว่ามัน มัน มันยังไม่บวก def ไงแล้วถ้าถ้าอันนี้มันมาเต็มมันก็โดนแรงไง เออแต่ถ้ายืนในธง def เต็มเจ็ดสิบ อันนี้มันจะมีแค่ มันจะมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่แรงขึ้นธาตุก็เสมอกัน ผมว่านิกาถ้าเก็บ def มาเต็มเจ็ดสิบแล้วอัพ def มาเนี่ย น่าจะไม่ค่อยเข้าคือเข้าบ้างนะครับเพราะว่ามันเหมือนบวก attack ห้าสิบสู้กับ def เจ็ดสิบอ่ะเออมันมันก็เข้าบ้าง แต่ว่ามันจะไปโดนตัว Reduce Damage Receive Luffy ก็เยอะเหมือนกันนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่เซต def ก็เป็นเจ็ดสิบห้า ก็ยังโดนแรงอยู่แต่ว่าไม่ไม่อาจจะไม่ได้ถึงกับแบบช็อตเดียวตายเนาะ ต่อไปเนี่ยเป็นลูฟี่ตัวแดงเนาะที่โดดๆอะเนาะ ก็นี่ไม่มีอะไรครับอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยซ้ำแต่ว่าจาบาก็ถ้าใช้ skill หนึ่งเนี่ยจะฆ่าลูฟี่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะ warp ไปอยู่ในธงเหมือนกันจะกลายเป็น one on one ใช่ไหมครับลูฟี่มันก็จะไม่ตายเนาะ แต่ถ้าใช้ถ้าจะฆ่าลูฟี่เนี่ยก็จะใช้ท่าสองครับ เตะออกมาจากนอกธงนะก็คือระยะไกลนะถ้ายืนในธงก็ไม่ตายนะถ้ามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ อย่างอื่นไม่น่ามีอะไร ต่อไปก็เป็นโซโลขาวเนาะสายวิ่ง ถ้ามาตายอยู่ตัวนี้ไม่มีท่าฆ่านะครับ แต่ว่าโซโลจะตีเข้าไหมนี่อีกเรื่องนึงเนาะเพราะบวก def ไปแล้วห้าสิบเนาะ เออ มันก็อาจจะทำให้อมตะได้ยากขึ้นเนาะโดยตรงก็อาจจะไม่ค่อยได้ดวลกันเท่าไหร่ ตัวต่อไปก็เป็นซันจิโอนิกาชิมะนะครับ ก็ผมว่าโดนแรง เนาะซันจิน่าจะสู้ยากขึ้น น่าจะเห็นน้อยลงใน meta นี้เนาะ เพราะว่าเอสเนก็จะหายไปด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมเข้าเล่นมา สองสามวันเนี่ยเอสเนแม่งหายไปหลายตัว <laughs> เรียกได้ว่าบางตาไม่เจอเลยในอีกทีมเนาะ ก็ซันจิจะสู้ยากนิดนึงครับ บวก def ห้าสิบเจอ เจอไอ้นี่บวก def มาห้าสิบที่เป็นพลังโจมตีเนี่ย ผมว่าสู้ยากเนาะต่อให้เปลี่ยนสีแล้วก็สู้ยาก เพราะว่าเตะไปก็ติดติดเกาะติดอะไรอีกบวก burst ทีมันก็ไม่แตกไง เออแต่ไม่ถึงกับแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่คิดว่ายากขึ้นแน่นอน ตัวต่อไปก็เป็นแครกเกอร์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้า ไอ้ Biscuit Warrior เนี่ย ยกขึ้นมาแล้วท่านี้มันน่าจะทะลุด้วยอ่ะน่าจะกันไม่ได้ ก็น่าจะทะลุไปโดนโดนสองฮิตเนาะน่าจะเสียเลือดเยอะกว่าได้เลือดอ่ะอาจจะสู้ยากหน่อย เนาะแล้ว โจมตีฮิตมันน้อยด้วยแคคเกอร์อาจจะติดตีติดเกาะติดอะไรเนาะสีก็แพ้เนาะ โอเค ตัวต่อไปผมที่เจอบ่อยผมว่าแชงเนี่ยแชงนี่น่าจะกลับมามากขึ้นเนาะเพราะว่าเอสเนกน่าจะลดลงแล้วก็น่าจะสู้ Jabra ได้ครับ เพราะว่าถ้าเนี้ย warp เนี่ย ก็ไม่โดนแล้วถูกไหม เพราะว่ามันล็อกเป้าไม่ได้เนาะ ถ้าสองเนี่ยพอเล็งโดนได้แต่เหตุผลเดียวกับโรเจอร์ครับ มันจะรีเลือดถูกไหมถ้าแชงใครเลือด สองหมื่นปลายๆเนี่ยโดนยังไงเด้งเลือดเด้งอยู่แล้ว แล้วก็เด้งมามันก็จะอาจจะแบบลดฮิตนึงไม่กี่พันอาจจะโดนกี่ฮิตมันก็ไม่ได้แบบสะท้านมากนักเนาะ แล้วก็แชงบวกบวก damage ถูกไหมครับ อันนี้ไม่มี reset damage ด้วยเนาะเอ้ยบวก attack เออใช้คำนี้เดี๋ยวเดี๋ยวงง บวก attack เนี่ยก็ ทะลุอยู่แล้วไอ้ แชงมาบวกเท่าไหร่ร้อยไหมไอ้นี่แค่ห้าสิบรับรองว่า ไม่มีเกาะเมื่อไหร่กันแชงไม่อยู่หรอกครับ แล้วก็แชงน่าจะไม่ชะงักด้วยเนาะ เนี่ยข้อดีมันก็ไปข้ามไปเอ่อตัวต่อไปคิดลอ คิดลอสีฟ้าเสียเปรียบเนาะบวก defense ห้าสิบไอ้นี่ก็บวก damage ห้าสิบผมว่าเข้าแน่นอน นะครับเอ่อ มีอะไรที่จะสู้ได้ไหมคิดรอนี่ทรง ตัวนี้มีบวก defense ล่างล่าง ล่างคิดอาจจะพอสู้ได้ มันน่าจะยิงไม่ไม่นานนะกว่าเกราะจะแตกผมคิดว่านะ แล้วก็ถ้าโดนเอ่อ พังไวส์เนี่ย น่าจะตายอยู่ เพราะว่าฮิตแรกเนี่ยผมว่าเกราะก็แตกแล้วเนาะมันสามฮิตใช่ไหมแล้วโดนฮิตสามเนี่ยอาจจะหล่นเลย ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าไม่หล่นก็ คิดเรามันก็ขึ้นมายิงแล้วก็ re skill ไอ้ พังไวส์ได้อยู่เนาะ อืมคิดรอเนี่ยน่าจะกลับมามีบทบาทมากขึ้นครับ ตัวต่อไปเอ่อโซโลอาชูราเนาะ ก็ ผมไม่ได้ไม่มั่นใจว่าเวลาโซโลตั้งอาชูล่าเนี่ย มันจะโดนไอ้ท่าเปรตนี่กี่ฮิต แต่จริงๆมันบวกเจ็ดสิบเนาะแล้วเลือดน้อยเหลือห้าสิบผมว่าอาจจะไม่ตายแต่ยังไม่เห็นแล้วก็ไล่ๆดูคลิปมาก็ยังไม่เห็นเดี๋ยวจะต้องลองเจอเองว่าโดนแล้วตายหรือเปล่า แต่ถ้า รอดกันไปเนาะแล้วก็ได้ยืนฟันสู้กันนะผมว่าโซโลน่าจะพอสู้ได้แต่ไม่ง่ายน่าจะแอบลำบากนิดนึงโซโลมีท่าลบ defense ด้วยอาจจะใช้กับไอ้บวก defense ไอ้นี่เอามาขัดขัดกันได้เนาะก็คงพอตีเข้าบ้างนะครับ แต่ถ้าเกาะหมดเนี่ยน่าจะสู้โซโลยากเพราะว่ามันแพ้สีอะเนาะ ตัวต่อไปบิ๊กมัมวิ่งก็แพ้สีอะครับไม่ติดสถานะด้วยคิดว่ากระโดดเข้าไปเอาในธงนี่หล่นแน่นอนแล้วก็ถ้ามีโล่อยู่เนี่ยก็จะไม่ติดช็อตของบิ๊กมัมเนาะ เออถ้ายิงจากระยะไกลเนี่ยผมว่าบิ๊กมัมร่วงเลย ตัวต่อไปก็เอ่อแปซิฟิสต้านะครับ ก็คิดว่าแปซิฟิสต้าเสียเปรียบเหมือนกันเนาะแพ้ทั้งสีแล้วก็ฮิตมันเป็นฮิตน้อยอะครับมันยิง skill ใส่มันก็ติดเกราะไอเนี่ยแต่ว่า Jabra ใช้ skill กลับเนี่ยเกราะมันแตกแล้วมันโดน damage ต่อเลยไงเนาะ ตัวต่อไปไคโดวิ่งก็น่าจะโดนทีเดียวร่วงเหมือนกัน นะครับผม ก็ตัวต่อไปนะครับเป็นกาลูกาล่าเนาะ ตัวนี้เนี่ยผมว่าเวอร์ชันนี้กลับมาแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ คือพอ พอ Snake มาเนี่ยอัตราการดึงธงมันน้อยลงครับเราจะเห็นว่าธงมันจะแบบไม่สับเปลี่ยนกันเท่าไหร่ถ้าเป็นเกมที่ตึงๆอะนะถ้าเป็นไม่ใช่เกมแบบเอส Snake แม่งธงเยอะกว่าก็ไปไล่เอาธงฝ่ายตรงข้ามอะนะเราจะเห็นว่าอัตราการดึงธงเนี่ยมันน้อยพออัตราการดึงธงน้อยเนี่ยตัวกาลูกาล่าจะ damage ไม่บวกครับ มันก็เลยหายไปเลยคือต่อให้เราใส่กันหินใช่ไหม มันก็นานมากอะกว่าจะได้บวก damage แล้วก็ไปสู้ Snake ได้อะเนาะ มันก็เลยหายไปเลยครับผมผมแทบไม่เห็นเลยแล้วผมใช้เป็นประจำแล้วผมไม่ได้ใช้เลยหยิบมาทีไรนี่แม่งยับทุกที ทีนี้พอเวอร์ชันเนี่ยมันจะกลับมาแน่นอนครับเพราะว่า Snake ยืนไม่อยู่อีกต่อไปแล้วรับรอง ตายห่ากันเป็นว่าเล่นแน่นอน ก็ พอมันกลับมาเนี่ยถามว่าพอบวก damage มาได้แล้วเนี่ยมันจะสู้ Jabra ได้ไหมนะครับอย่างแรกเลยแพ้สีเนาะ อย่างสองถ้าลูกตุ้ม ถ้าจะงัดกับ Jabra เนาะ เอ่อ ผมเชื่อว่านัดแรกมันจะทำเกาะแตก ใช่ไหมครับ นัดสองเนี่ย Jabra จะโดนแล้วก็ล้ม ซึ่งนัดสองนั้นน่ะผมว่าไม่ตาย เนาะ ทีนี้ถ้าสมมติมันแลกกันเลยนัดสองแลกกับ skill หนึ่งหรือสองก็แล้วแต่ เหลือเลือดน้อยๆทั้งคู่เนี่ย กาลูกาล่าจะเหลือเลือดหนึ่ง ถูกไหม แต่ Jabra เนี่ยจะเหลือมากกว่าหรืออย่างมากก็เหลือหมื่นหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันได้เลือดจาก skill มันใช่ไหม เออ แล้วขึ้นมาสู้อีกครั้งเนี่ยผมว่า Jabra ชนะ เออลองดูไม่ ไม่ยังไม่เห็นแต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์ผมว่า Jabra ชนะ ตัวต่อไปโอเด้งก็ ในธงไม่ต้องพูดถึงนะครับ โดน skill เนี่ยไม่ตายอยู่แล้วโอเด้งเนาะถูกไหมไม่มีสถานะด้วย มีบวก defense อีกเผลอๆโดน reset defense อีก ทีนี้ถามว่าจะสู้โอเด้งโอกาสชนะมันอยู่ที่ไหน ถ้าโดนเนี่ยผมว่าแทบแตกอาจจะไม่แตกทีเดียวนะถ้าแบบครั้งแรกเกาะหายใช่ไหมแล้วก็ครั้งสองโอเด้งฟันเนาะอาจจะสองหมื่นห้าสองหมื่นหกอาจจะแค่ใกล้ๆตาย แต่ถ้าจะสู้โอเด้งในธงได้เนี่ยต้องไปดูผมว่าต้องไปดูท่าโจมตีธรรมดา ว่ามันตีธรรมดาแล้วมันผลักโอเด้งออกหรือเปล่านะครับถ้ามันผลักออกได้บ้างเนี่ย ฆ่าได้ เนาะแต่ถ้ามันแบบท่ามันไม่ค่อยดันตัวออกไปเท่าไหร่เนี่ย ฆ่ายาก ต้องต้องไปดูอีกทีว่าว่า gameplay มันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็กรอเนี่ยอาจจะพอช่วยได้บ้างครับเพราะว่าโอเด้งถ้ามันยัง ไม่ได้ตีคนโดนในธง อ่ามันจะไม่กันชะงักนะครับโอเด้งเนี่ยจะกันชะงักต่อเมื่อได้ฟันคนในธงสักจึ๊กหนึ่ง อ่าพอจึ๊กเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกันชะงักสิบวิมั้งหรืออะไรประมาณนี้ครับ เออเพราะฉะนั้นถ้าไอ้นี่มาแบบมีเกาะอยู่มันจะงัดกับโอเด้งในธงได้แต่มันก็ทีเดียวแตกอยู่ดีนะ เพราะว่าเกาะมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องลองดูไม่แน่เหมือนกันอัพ defense กับ เอช พี มาเนี่ยทีเดียวอาจจะไม่แตกก็ได้ โอเคตัวต่อไป S ยามาโตะ S ยามาโตะเนี่ยเอ่อ มันบวก damage reduction อะเนาะ ผมว่าโดน ไม่รู้ว่าอาจจะตายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไฟเนี่ยถ้าโดน skill สองเนี่ยน่าจะ <coughs> น่าจะหายนะเพราะว่ามันโดนสี่ฮิตอะมันแรงมากเลยนะสี่ฮิตนี่ผมว่าไฟ pillar อาจจะแตกอยู่ แล้วก็ถ้ายามาโตะชาร์จ กัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะตายได้เหมือนกันนะถ้ามันโดนครบสี่ฮิตนะนะไม่รู้เหมือนกันว่าตอนใช้มันจะโดนสี่ฮิตไหม ถ้าออกมาแล้วอืม ผมว่าจาบาอาจจะสู้เอจามาโตะยากหน่อยนะคิดว่าเพราะว่ามันมันอมตะด้วยไงแต่มันทีเดียวก่อแตกอยู่แล้วเนาะ คิดว่าแล้วกันถ้ามองคร่าวๆคิดว่าน่าจะยากแต่ยังไม่เห็น แต่มีมีสูสีอะไม่ไม่ได้แบบง่ายเหมือนตัวอื่น ตัวต่อไปหนวดขาว หนวดขาวเนี่ยผมว่าน่าจะกันจาบาได้ค่อนข้างดีครับเนาะหนึ่งชนะสีใช่ไหมครับมันก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าจะจาบาเด้งเลือดไม่ได้ถูกไหมถ้าหนวดขาวเจาะ def เนาะถึงมันจะกันสถานะแต่ว่า แต่ว่า skill หนึ่งหนวดขาวนี่โดนทีก็น่าจะจุกอยู่เนาะมันเจาะ def อะแล้วก็มันเป็นการโจมตีหลายฮิตถูกไหมครับ ตีหนวดขาวทีมันก็รี skill หนึ่งเร็วเนาะ แล้วคนก็ใส่ ย่น skill หนึ่งเป็นไคโดคิงด้วยเนาะมันก็ตีทีย่น เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออ skill ทีอาจจะติดเลยอ่ะ ตีธรรมดาก็คงไม่เข้าเนาะ skill อาจจะเข้ายากเพราะหนวดขาวมันเป็นสาย ลด damage ที่โดนอะเนาะ reduce damage receive เออมัน มันก็ต้องใช้เจาะ Ignore Damage Reduction นะเนาะเดี๋ยวตีเข้าแต่ว่าตัวนี้มันไม่ Ignore อะไรเลยเนาะมันแค่สลับ Defense มาตีเฉยๆเพื่อแก้ Snake เนาะ คิดว่าหนวดขาวกันได้บ้างแต่ก็ไม่ถึงกับโดนเบาอะครับเพราะว่ามันยืนธงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ยืนธงตีคนในธงถูกไหม Attack Immediate คือโนนถ้าหนวดขาวยืนธงมันก็โดนแรงขึ้นสามสิบไง เออใส่ New World เข้าไปอีกก็สี่สิบห้าแล้วเนาะก็อาจจะกันได้แค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวต่อไปอัลเบอร์ อัลเบอร์เนี่ย ผมว่าอัลเบอร์แพ้เพราะว่าอัลเบอร์ตีเป็นฮิตสั้นๆถูกไหมครับ ไอเนี้ย skill เดียวเนี่ยไฟหายอยู่แล้วอย่างท่าไหนก็หายตีธรรมดาสองทีก็หายแล้ว แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย อัลเบอร์ใช้ skill ใส่เนี่ยมันก็จะติดติดเกาะเนาะ ก็ต้อง skill ตั้งสองทีอ่ะตีธรรมดาถ้าไม่มีไฟก็ชะงักอีกถูกไหม น่าสู้ยาก ต่อไปโรเจอร์เก่าโรเจอร์เก่าก็ จะได้ประเด็นรีเลือดอะครับแต่อาจจะแพ้ skill หนึ่งเหมือนกัน เนาะแล้วก็ถ้าเบรกก่อได้คิดว่าโรเจอร์เก่าก็มีมีโอกาสสู้มากกว่าอาจจะหกสิบสี่สิบอะไรประมาณนี้เนาะ ตัวต่อไปเป็นลูฟี่เอ่อ ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่แพงอะนะลูลูฟี่ เขาเรียกอะไร ลูฟี่สี อี เอ็กซ์ สีฟ้าเออ ก็ ผมว่าแพ้ <laughs> ลูฟี่ง้าง skill อยู่นี่น่าจะร่วงเลย ไอ้ท่าท่าทั้งหลายแหล่ที่ต่อยรัวๆนานๆนะเออแล้วก็ท่าที่ต่อยทีเดียวเป็นอมตะก็ติดเกราะอยู่ดีนะ ตัวต่อไป อ่าตัวนี้ผมว่าสู้ได้ ไหมวะ <laughs> เอ่อต้องไปดูก่อนตัวต่อไปเนี่ยยามาโตะ ไฮบริดนะ ตีธรรมดาเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอน เอ่อถ้าถ้าหนึ่งก็ไม่ได้ถ้าหนึ่งนี่น่าจะตัวหายเลยผมว่าไฮบริดยามาโตะอาจจะกลับมาแต่ถ้าสองเนี่ย ครั้งหนึ่งแตก ผมว่าครั้งหนึ่งก่อแตกครั้งสองครั้งสามถ้ายังไม่ตาย ต้องหลบท่าสองดีๆครับใครเล่นไฮบริดยามาโตะหนีท่าสองไอ้นี่พอ เนาะ ตัวต่อไปแชงแชงแชงสีฟ้านะ แชงสีฟ้า ผมว่าไม่รอดผมว่าโดนสักสามฮิตอ่ะเออน่าจะสู่ขิตเลยอ่ะ ต่อไปเปลอสเปโลโอ้เปลอสเปโลอาจจะสู้ได้นะเอ๊ะ ถ้าสู้กันนอกธงอะเนาะเออแต่ว่ามีโอกาสที่เปลอสเปโลจะตัวแตกก่อนอะผมว่า ไม่ไหวหรอกเดินเดินอยู่น่าจะแบบตัวหายก่อนอะเออแต่ถ้าโดนโดนแช่ก็จบไงมันก็เออแต่มันคงไม่สู้กันในธงเท่าไหร่เนาะสายมัดกับสายมัดแต่ถ้าสู้ก็จะบายอยู่ดี ตัวต่อไปตัวปลดผมนะครับมองบางโนแลนก็ สู้ยากครับบวก defense เจ็ดสิบเนี่ยเจอไอ้นี่ห้าสิบก็ ก็เข้าอ่ะเออแล้วก็น่าจะโดนสองฮิตอาจจะไม่ถึงกับตายแต่ก็ ก็เจ็บอะต่อให้บวก def เจ็ดสิบอะเนาะไอ้นี้มันเหมือนบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะเนาะ แล้วก็ตีติดโล่ด้วยโนแลนผมแม่งตีติดโล่ไอ้นี่อีก แต่จะตีไม่เข้าเลยอะเพราะว่าไม่ได้ up attack มาเนาะ คิดว่าสู้ยาก ต้องใช้ skill เอา แพ้สีด้วยเออ ต่อไปแฟรงกี้ ก็น่าจะจุกอยู่ตอนตอนซิ่งรถเนี่ยน่าจะโดนเท้าอายุทีอาจจะล่วงอยู่ แล้วก็ต่อไป ริวคุกิวริวคุกิวสีเขียว ก็คิดว่าโดนตายแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเนาะตัวก็ไม่ได้มาบ่อย มี ตัวไหนอีกที่จะโผล่มาใน meta ผมว่าไม่ค่อยแล้ว ก็เอาเท่านี้แล้วกันครับใช้เวลาค่อนข้างนานไปกดดูเร่งๆเอาก็ได้นะตัวไหนไม่ชอบ ก็คิดยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ห่างหายไปนานมาทำวิเคราะห์ตัวเนาะจริงก็ยังไม่ได้เล่นแค่แค่ดูคนอื่นเล่นมาแล้วก็คิดเองเนาะ เออถ้าใครอยากดูเรื่องอ๋อผมแถมนิดนึงแล้วกันโทษทีเออเรื่องเหรียญกับ เอ่อ ที่จะใส่เนาะ คือใจผมอะอยากใส่เป็น เอช พี กับ Defense ครับผมว่า Attack ไม่ค่อยจำเป็นเพราะ skill มัน cooldown ไม่ได้ช้าเนาะ เออแต่ว่าถ้าเราจะเอาให้สุดเนี่ยเหรียญที่ใส่เนี่ยนอกจาก เอช พี Defense เนี่ย ผมว่าเราควรเอาไปในทาง ย่น cooldown skill ให้เร็วที่สุดหนึ่ง สองอะไรก็ได้ว่ากันอีกทีคือย่นหนึ่งเร็วเนี่ยดีนะเพราะว่าพอใช้หนึ่งมันได้สองไง เออเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีว่าเซตไหนจะ work ที่สุดแต่ถ้าเราจะเน้นแบบ เอช พี Defense เนี่ย เออก็ต้องเป็นเน้นย่น skill เพราะตีธรรมดามันจะเบามากไง ก็ต้องลองไปดูว่าอันไหนใช้แล้วได้ผลเนาะก็ไว้ว่ากันเดี๋ยวผมดูอีกทีว่าจะเปิดหรือไม่เปิดแต่ที่แน่ๆไม่เปิดช่วงนี้แน่นอนเพราะว่า เอ่อ อี เอ็กซ์ มันเป็น S Yamato ผมจะดูว่าจะเปิดเอาสองตัวหรือเปล่าเนาะตัวต่อไปไม่รู้คิดรอจะเข้าไหมยังไม่มีเลยอยากได้อยู่ ไว้ว่ากันนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าไอ้ตัวนี้มาเล่นใน meta เนี่ยมัน คือถ้ามันสู้ได้แค่ S Snake เป็นหลักเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เปิดแต่ถ้ามันสู้ได้หลายตัวด้วยเนี่ย คิดว่าอาจจะต้องเปิดเพราะว่าแม่ง น่าจะใช้แข่งเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเนาะแล้วใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะ